เรามาถึงโซน African Play นะคะดีโอเค ไปชมสัตว์ในแอฟริกากันนะคะ โอเค ไปเลยเร็ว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  เราก็มาเริ่มดู
We
แผนที่กันก่อนนะคะ We are African.
here. We walked up the stairs.
อ่ะฮะ
We're here, so we can walk
โอ้ Yeah.
all the way around or go that way and go see the things first and come all the way around.
Oh. Okay. Okay. There we go.
Yeah.
ไปกันต่อเลยทางเดินแบบนี้เขียวๆแบบนี้เลยนะคะ
Really, it's just follow
เราก็เดินตามทางไปนะคะ ตามทางเนี่ยจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีบางต้นที่เปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะคะ ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ Toilet
And first aid. Yeah.
อ่า
You get or they
เนี่ย อ๋อ take care
leave the child to go here.
yeah เนี่ยค่ะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ
Unless
ที่นี่
one of the animals eats it.
ย่าก็เหมือนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ แต่ว่าจะไม่ต้องขับรถขึ้นไปนะคะ เราสามารถเดินได้นะคะ เนี่ยก็จะมีพวกนกพวกกาเงี้ยค่ะ ตลอดเลยนะคะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะสำหรับรับประทานอาหารได้นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ พวกผู้ปกครองก็จะพาเด็กๆมาเดินเที่ยวนะคะ ในสวนสัตว์นี้นะคะเนี่ยเหมาะกับการเดินเล่นออกกำลังกาย
Gorillas probably go that way.
มากๆค่ะ กอริลลาโอ้ยนี่มาตรงนี้นั่นตรงนั้นจะเป็นเดี๋ยวเราจะไปชมโซนยีราฟกันนะคะ นี่โอ้เข้าไปในโซนยีราฟฮิปโปนะคะยีราฟแล้วก็ฮิปโปนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นต้นไม้ไหมคะ ต้นไม้ใหญ่มากนะคะโอ้น่าจะอยู่หลายปีทีเดียวนะคะอ๋อนี่เราก็มาถึงโซนแอฟริกัน
Mm-hmm.
Yeah โซนแอฟริกันนะคะ เห็นดอกไม้แบบนี้ไหมคะเนี่ยค่ะที่บ้านเราจะเอาไปจัดช่อดอกไม้นะคะ
ยีราฟ
โอ้นั่นไงยีราฟ เห็นดอกไม้สีชมพูไหมคะสวยมากเลยค่ะ โอ้โห อากาศเหมาะกับต้นไม้ดอกไม้จริงๆเลยนะคะดูนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆนะคะไปชมสัตว์ในแอฟริกันนะคะเนี่ยค่ะเป็นโซนเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ โน่นเราก็จะเห็นพวกสัตว์ที่เขาให้อยู่รวมกันนะคะเนี่ยค่ะเขาอยู่รวมกันได้นะคะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ perfect มาก ตรงนู้นก็มีโซนสนามเด็กเล่นนะคะ น้องมายาของเราก็จะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นโอเค you want to play yeah โอเค มาถึงตรงนี้ก็จะเห็นดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะเพื่อนๆอ๋อดอกไม้สวยมาก นี่นะคะ ดอกไม้สวยๆเลย เรามาถึงจุดนี้นะคะเราก็จะเห็นพวกน้องๆสัตว์แอฟริกันนะคะ มากขึ้นนะคะ โอ้ โน่นนะคะ น้องยีราฟที่นี่นะคะ สวยงามมาก โอ้ the wind yes
Yeah, you got chai.
yes ตอนที่แรกนะคะ
ขอบคุณครับสามี
ดิฉันว่าจะไม่ใส่เสื้อโค้ทมานะคะว่าจะใส่ jumper ธรรมดานะคะก็อากาศมันไม่ร้อนมันไม่หนาวนะคะมันค่อนข้าง
สามีถูกต้อง ขอบคุณครับสามี
นะคะ ขอบคุณค่ะสามี <laughs> นะคะสามีบอกว่าคุณอ่ะอาจจะรู้อากาศที่ประเทศไทยแต่ผมมารู้อากาศที่ไอร์แลนด์นะคะโอ้ น่ารักมากนะคะ ยีราฟเยอะมากเลยนะคะ นี่ มากเขาจะนอนนะคะเขาต้องการความอบอุ่นนะคะ อันนี้ what's name them อ๋อนะคะโอ้สวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูตรง ข้างๆนะคะข้างๆก็จะมีต้นดอกไม้นะคะต้นไม้นะคะเห็นลมไหมคะลมแบบนี้นะคะอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ15นะคะ13ถึง15องศานะคะตอนนี้นะคะ ถึงโซนน้องแรดกันนะคะโอ้โหตัวโตๆกันมากเลยค่ะอันนี้นางกำลัง นอนนะคะ มาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ ไดโนเสารัสนะคะ โอ้ เขานอนอยู่นะคะเนี่ย อ๋อฮะ ตัวโตๆกันไปเลยนะคะ
Mama, give her a kick in the roof. She's very
แล้วดูเราเห็นตรงนี้ไหมคะ เนี่ยต้นอ้อสวยมากเลย โอ้ beautiful นี่เรามาเจอดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ นี่ beautiful flower โอ้ beautiful เดินกันต่อไปว่าเราจะไปเจออะไรกันอีกเราเจอดอกไม้เนี่ยนะคะ อ๋อเป็นดอกไม้ที่แปลกๆแต่สวยดีมากเลยนะคะ ว้าว เราเดินไปอีกนะคะ ก็ได้เจอดอกไม้ที่แปลกๆอีกแล้วนะคะ นี่สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เราก็จะมาเจอพวกต้นไม้ต่างๆแบบนี้นะคะโอ้เป็นการเที่ยวที่ เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติที่ดีมากเลยนะคะ เหมือนเราได้เดินออกกำลังกาย แล้วก็ได้ชมสัตว์ต่างๆ ต้นไม้ที่สวยงามต่างๆด้วยนะคะ ถึงโซนกอริลลาโซน โอเค กอริลลาโซนนะคะ แล้วเราก็มาถึงโซนกอริลลาโซนค่ะ โอ้โห ดูสิคะเขาทำให้กอริลลาอยู่นะคะ นี่ เป็นอะไรที่ สวยงามค่ะแล้วต้นอะไรเนี่ย ใบใหญ่จังเลย ว้าว ไปกันค่ะ ไปกันต่อเลย เดินไปเรื่อยๆนะคะ อากาศเหมาะกับการเดินค่ะ นี่เห็นต้นไม้สวยๆไหมคะเนี่ยค่ะ โอ้สวยงามค่ะ จ๊ะเอ๋ <laughs> กอริลลา Is it? ตื่นเต้นกับต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ สวยงามค่ะ กอริลลาเฮานะคะ <laughs> น่าจะหนาวนะคะ เขาก็เลยเอามาไว้ Thank you <laughs> ไว้โอ้ กอริลลาน่าจะหนาวนะคะ เขาก็เลยเอามาไว้ในบ้านนะคะ
There's no gorillas there.
นั่นเลยกอริลลา
Oh, there's like human gorillas.
กอริลลา <laughs> ไอ้จัวกอริลลา <laughs> No อันนั้นไม่ใช่กอริลลานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ <laughs> เขาทำอาหารไว้ให้กอริลลานะคะ เดี๋ยวกอริลลาก็เข้ามากินในนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนใกล้ๆนะคะ Gorilla House นะคะ ชอบต้นไม้มากเลยนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ บรรยากาศหนาวๆดีๆนะคะ สวยจัง ดูบรรยากาศนี่นะคะ ระหว่างทางผ่านไป ว่า the bunker
Bongo.
Bongo เลยค่ะ <laughs> ระหว่างทางไป ชมบังโก เรา ออกมาจาก Gorilla House นะคะ ก็ยังไม่มีกอริลลานะคะ มีผู้หญิงเอาอาหารพนักงานนะคะ พนักงานหญิงเอาอาหารมาให้ไว้ให้กอริลลานะคะ ตอนนี้เราก็เลยจะมาโซนอื่นต่อนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ โอเค
No.
นี่ เดินไปเรื่อยๆนะคะ
Put them up. Put them up my arm.
No, I want to hold your hand. ตอนนี้ระหว่างทางก็จะมีที่นั่งไว้ให้ได้นั่งพักผ่อนกันนะคะ แล้วก็ มีถังขยะนะคะ อยู่แทบทุกที่นะคะ จะสังเกตว่าสวนสัตว์เนี่ยจะสะอาดมากนะคะ แล้วก็จะมีนกเล็กๆเนี่ยค่ะ เดินหากินแบบนี้ตามธรรมชาตินะคะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะสวนสัตว์ของเขา
There's a
นะคะ มีน้องเป็ดมา say hi นะคะ
My
Hello น้องเป็ด Hello นี่มา say hi กับเราใกล้ๆนะคะ น้องขึ้นจากน้ำมานะคะ มา say hi พี่เพิร์ลนะคะ โอ้โห พนักงานต้อนรับที่นี่ดีมากเลยค่ะ Hello Hello โอ้โห น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ Oh my god อ่าฮะ เดี๋ยววันอาหาร เนี่ยค่ะมาใกล้ๆเลยนะคะ เอา น่ารักที่สุดเลย
You might bite your fingers, honey.
Yeah.
They probably have leftover bread.
อือฮึ
They're not zoo animals, they're wild. They can fly in and fly out and go anywhere they like. You feed them.
อ่า
And then your hand.
มาแล้วนะคะ มาใกล้ๆแล้วนะคะ นี่ <laughs> น่ารัก นี้นะคะ เหมือนม้าลายนะคะ แต่ไม่ใช่ม้าลายนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังเขาจะมีลายนะคะ แต่ข้างๆเขาก็จะไม่มีลายนะคะ นี่ ดูเขาชัดๆนะคะเขาไม่มีลายทั้งตัวนะคะเขาไม่ใช่ม้าลายนะ ไปดูกันค่ะว่าตรงนี้มันเป็น เราจะไปดูอะไรกันตรงเนี้ยเข้าไปข้างในนะคะ What's this? ฮะ โอเค คดเคี้ยวมาก โอ้ ตามมายาไปค่ะ แมวน้ำนะคะตรงนี้ นอนสบายเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันนะคะ ไปทางนู้นเลยค่ะ เราขึ้นมาถึงด้านบนของการชมแมวน้ำนะคะเขาก็จะตกแต่งไว้แบบนี้เลยนะคะนี่ เป็นที่ชมแมวน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปชมแมวน้ำกัน ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาก็จะมาว่ายน้ำเล่นช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะเขาก็เลยเนี่ยค่ะมานอนอาบแดดกันอยู่ตรงนั้นนะคะ2ตัวนะคะ เขาจะมีบ้านอยู่ข้างหลังนั่นนะคะเขาก็น่าจะอยู่ข้างในบ้านนั่นนะคะ มีน้ำวนด้วยเด้อ เอาสิ น่ะ นั่นนะคะเขามาว่ายน้ำใกล้ๆเราแล้วนะคะโอ้น่ารักมากเลยนู่นไปนู่นแล้วโอ้ มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะไวมากค่ะน้องนี่ค่ะน้องมาใกล้ๆแล้วน่ารักที่สุดเลย นี่นะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่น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 ขาวๆไปนู่นแล้ว
Sunglasses.
นู่นมาแล้วดำน้ำเก่งมากค่ะ ไปนู่นแล้วนะคะ